สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Mystery Stories วันนี้มีเรื่องราวของโรงพยาบาลเฮียน ที่จังหวัดระยอง มาเล่าให้เพื่อนๆได้หลอนกัน โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลเก่าแก่ และได้หยุดกิจการ ปล่อยให้รกร้างมาหลายปี ซึ่งบรรยากาศภายในยังคงเต็มไปด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ ตู้ยา เตียงคนป่วยหรือรถเข็น อีกทั้งมีประตูหน้าต่างที่แตกหัก ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นทวีคูณ ชาวบ้านเล่ากันว่า ผีในโรงพยาบาลผีสิงแห่งนี้ เที่ยวตามหลอกหลอนผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่บ่อยครั้ง โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองระยอง โดยพบเหตุการณ์ที่น่ากลัวต่างๆ เช่น เห็นคนเข็นรถคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลร้าง ทั้งๆที่มืดมาก หรือได้ยินเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจากอาการป่วย ดังลั่นมาจนถึงถนนที่มีรถวิ่งผ่าน และยิ่งบรรยากาศภายในโรงพยาบาลยังมีเตียงเลื่อนของคนไข้ที่ใช้แล้ว วางอยู่ตามจุดต่างๆ และห้องดับจิตที่ตั้งอยู่ผิดตำแหน่ง คือเราสามารถมองเห็นตะแกรงวางออกมาจากช่องเย็นในห้องดับจิตได้จากถนนเลยทีเดียว ส่วนสาเหตุที่โรงพยาบาลนี้ต้องปิดกิจการ บางก็ว่าขาดแคลนแพทย์และพยาบาล บางคนก็บอกว่ากิจการขาดทุน และสุดท้ายก็ได้ปิดกิจการลงไปในที่สุด ยังมีคำบอกเล่าของคนในจังหวัดระยองคนหนึ่งเล่าว่า เขานั่งรถตุกๆเข้ามาในซอย เห็นรถเข็นคนไข้เปล่าๆ แล่นไปแล่นมา อยู่หน้าตึกร้าง ไม่มีคนนั่งและคนเข็น สุนัขก็พากันหอนโหยหวนทั้งซอย อีกทั้งคนหนึ่งชื่อน้าอ้วน เธอได้นั่งแท็กซี่กลับบ้าน แต่คนขับแท็กซี่ได้เบรกกระทันหันที่หน้าประตูรั้วสนิมเขรอะเอาดื้อๆ น้าอ้วนถามว่าจอดที่นี่ทำไม แท็กซี่ตอบว่าไม่เห็นหรอ ทันใดนั้น รถตู้สีขาวคันหนึ่งกำลังเลี้ยวช้าๆผ่านหน้ารถแท็กซี่ แล่นทะลุประตูเหล็กที่มีไม้เลื้อยรุงรังเข้าไปในโรงพยาบาลร้าง ก่อนจะอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตา น้าอ้วนได้ตะโกนด่าถ้อยคำหยาบคายด้วยความลืมตัว หลังจากนั้น 3-4 วันต่อมา น้าอ้วนก็ผูกคอตายในห้องน้ำชั้นล่างของบ้าน โดยไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ แต่ก็ลือกันว่าโดนวิญญาณร้ายมาเอาชีวิต เพราะปากคอเราะร้ายของแกนั่นเอง สำหรับใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mystery Stories ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ งา